อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย ตกใจหมดเลยทักอะไรเนี่ยมองไม่เห็นนะเนี่ยว่ามา
นี่ครับ นี่ครับ สวัสดีพี่เชงเก่งครับ มาถึงบ้านกรวดเรียบร้อยแล้ว ยกเครื่องลงแล้วครับนี่ สวัสดีครับจานโอ
ครับ
นี่ครับสองช่าง ตอนนี้ก็ยกลง
คุณนี้ยกขึ้น
พรุ่งนี้ยกขึ้น เย้เร็วแท้
อันนี้อันนี้ช่างเขาอันนู้นช่างมัน
<laughs> นี่ครับ ไปได้ข่าวว่า ก่อนจะมานี่ไปแบบว่าอะไรนะ ไปหาประสบการณ์มาแล้วใช่ไหม <laughs> กับเครื่องใหญ่
ทำการบ้านมาก่อน
อันนั้นมันอันนั้นมันอีไหมเหรอ
โอ้ยได้หมดแล้ว
ได้หมดได้หมด นี่ครับ
เขาให้มันลื้อดิเขาไม่มาซ่อมนี่
ฮะ
เอาให้มันรื้อ
ให้มันลื้อเฉย
อ๋อให้มารื้อ
เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วผมก็กลับไปแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ถอดถอดกองกองทิ้งทิ้งไว้ไหนก็กลับแล้ว
ของกลับบ้านแล้ว
อืม
มาร์คเมื่อก็ดูให้เป็นล็อกมั่วๆไปงั้น
มั่วๆไปงั้นใช่ไหม
เดี๋ยวก็ติด
นี่ครับรื้อเรียบร้อยแล้วข้างบน
นี่ไม่ตรงเลย
ต่อไปก็เป็นเปิดฝาแล้วครับ ฝาสูบอ๋อทำไมพี่เก่งมันเขม่าเยอะเลยเนาะ
มันออกมาน้ำมันมันออกมาด้วย
อ๋อ นี่ครับ เครื่องตัวนี้นี่ฟิตเพิ่งฟิตนะ ถึงสองปีไหม
ปีเดียว
ไม่ถึงเนาะ
ทีเดียว
ได้ปีเดียวนะครับ ของผมก็ได้ปีหนึ่งแล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้เหมือนกันแล้ว เนี่ยให้พี่เก่ง
ว่าแต่
ให้พี่เก่งทำตัวเนี้ย ถ้าถ้าถ้าตัวเนี้ยผ่านปุ๊บ ได้รื้อคันขาวอีก
ไม่เขาว่ามันมีช่างหนึ่งอยู่บ้านปกสะเดาแต่แพงหน่อยจริงๆ ไอ้เศษเศษแพรทำมาแล้วจบ
เห็นไหมให้
โอ้เอาช่างพื้นที่เถอะ
ไม่เอา
คุณไกลๆไม่ดีหรอก เกียดวิ่งมา
ขี้เกียจวิ่งเหรอ
นี่เขาว่ามีช่างหนึ่งทำเก่งอยู่อยู่ปงสะเดาอ่ะ
นี่ ผงสะเดา
หลบสิโอ้โห
เอ้าโอ้โห
ยืนเกะกะไอ้กระดูดูขวางทาง
ย
ขวางรัศมีฝาน็อตฝาสูบ
นี่ขยับไปเมื่อกี้เลยเกะกะนี่บุกกี้นี่
ดันไปติด
เดินไปปุ๊บ
ติดบุ้งเก๋ปุ๊ก
กูเอา เอาอันนี้ยกลงเลยบ่
อืม
เอาไมโครยกลงเลย
ครับ
มันออกผมจะผ่าแล้วยกหัวทิ้งเลยนี่ ติดหัว
โอ้ไม่ธรรมดาเลยเนาะยกออกมาเลยเนาะ
ที่เรียกบอกเก่งเราจะทำซ่อมมันนั้นดีกว่าเนาะ ถ้าเราก็เธอแล้วยกก็ยกไปเลย
นี่ ปกติส่วนมากถ้าเขาทำอันนั้นเขาจะ เขาจะรื้อข้างข้างข้างในก่อนใช่ไหม
เอ๊ะมันมี ปั๊มน้ำมันอยู่ไหนวะ
จะรื้อข้างในให้มันให้มันเบา
ไอ้ที่เขาถ่ายน้ำทิ้งอ่ะ ข้างเสื้อ
อะไรอยู่อยู่กับหม้อหม้อน้ำนู่น
เนี่ย
ไม่ใช่เปล่า มันปั๊มลมไหมเหรอ
เออถอดให้น้ำมันออกหน่อยน้อง
ถอดไป
ขายน้ำมันไหล เว้ยนี่มันก็ออกหมดแล้วนี่ฝาหน้า
โอ้ย
ฝาหน้าออกแล้ว
ไหนกินน้ำก่อน
โอ้เสียมิมมานี่ สุดยอดเลยมีกำลังใจกันเยอะ
<laughs>
นอกจากมาตัวเปล่า ยังเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิป นี่
โอ้
เอาเบอร์สิบสี่ มาเนี่ยเดี๋ยวได้ ใช้ยกแล้ว
หืม
อืมมาพอดีเลย
มามา มาพอดีเลย ฝานี่ก็ต้องไปลงกลึงแล้ว ขาดไปแล้วตัวนึง
ขาดนะ
ขารูเลย
ตัวไหน
ทิ้งอย่างเดียวครับโยนโยนอย่างเดียว เปลี่ยนใหม่หมด
จานนี้จานนี้หน่อย
นะ
ยิงออกไหม
อะไร
บล็อกลมยิงออก อยากจะหมุนก็ได้นะ
อืม
หลายตัวอยู่
อืม ไหนวะ
โอ้เกะกะจริงเลยอาจารย์โอ้นี่
แม่อยู่กับด้ามอยู่กับด้ามเลย น่าอยู่กับตัวด้าม ลูกบล็อกอ่ะ
ไหนนะ
ติดอยู่กับด้าม
นี่นะ
ด้ามใหญ่นู่นนะ นั่นแหละ เอาแต่ลูกมัน
เครื่องเจลนี่ส่วนมากเห็นหลายคนบอกว่าไม่ค่อยอยู่
ซ่อมไม่ค่อยขึ้น
อืมซ่อมไม่ค่อยขึ้น
ต้องช่างจริงๆจริงๆครับ
นี่
แต่จะแพง
นี่ไงช่างเก่งมาแล้วไงช่างเก่ง
แต่แพงเขาบอกมีอูนึงจบเลยผมซ่อมมาแล้ว
ๆใช่ไหม
จบแต่แพงหน่อย
แพงหน่อย
ครับ
ไม่มันแพงอะไรเบิกศูนย์หรือเปล่า
ไม่ช่างอ่ะเขาเอาแพงเขาทำคนเดียว
อ๋อ เนี่ยเราลองอะไรเบิกศูนย์เลย
ศูนย์ไหนฮิโน่
ศูนย์อัตรา ส่วนมากที่ทำไม่อยู่อ่ะเพราะว่าซื้อไม่ได้ซื้อของของแท้ใส่อ่ะพี่เก่งเนาะส่วนมากอ่ะ จะทำแบบประหยัดประหยัดอ่ะ
ของ
เอาแค่
ของแท้ก็ไม่แน่
นี่
ของแท้ก็ไม่แน่
อ๋อ
มันก็ขึ้นอยู่สภาพเครื่องแต่ละมันหลายหลายอย่าง
อืม ของผมก็ฝาไอ
มันจะมา
ผมหน้าราวด้วยของผมอ่ะ
จะ มันจะมาตายตัวมันเครื่องแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย
อืม
รุ่นเดียวกันอาการมันไม่เหมือนเสื้อบิดมั่งอะไรมั่งข้อขาดมั่ง
เนาะ
แล้วแต่ซ่อมใช้ไปก็ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน
ใช้ไปก่อน
แต่ไม่รู้ใช้แค่ไหนแค่นั้นแหละ อย่างเงี้ยน้ำมันลง
อืม
หมดยังวะ
อืม
หมดแล้วมั้ง เท่ากันไหมล่ะ น็อตอะ
โอ้ยดึงดึงไปเถอะไม่ต้องไปสนใจหรอกเดี๋ยวเสร็จตินแกก็ประกอบเอง
<laughs>
เอาปากเดียวนี่ เสร็จตินแกชอบอยู่แล้ว เนี่ยนะ
อ๋อน้ำอ่ะ
อืมประเก็นเนี่ยข้าม
อืม
น้ำมาปนเนี่ย น็อตยังได้อยู่
มันเข้าไปบางตัวเนาะ
เพราะว่าไม่ใช่เขาเปลี่ยนน็อตมาแล้วเลย
มีบางตัวนี่นะเห็นไหมที่มันติดอ่ะ
อืม
นี่ไม่มีเลย นี่ไม่กี่ตัว นี่สนิมก็น้ำเข้านั่นแหละ
ก็รื้อสี่สี่ห้าเลี้ยวใช่อ่ะ ไม่ใช่ก็เพิ่งสองเที่ยว
หรือสองรอบดิวันนั้นนะ
เอ้ช่างมันใส่ผิดไป
ใส่
แล้วตออดไปใช่ไหม
ลูกสูบผิดด้าน
อืมแล้วตออดมันลื้อ
งวงช้างมันไอตัวฉีดน้ำมันเครื่องอะมันไปกระแทกกับลูกสูบ
ลงคอ
อืม
เอ้ายกไหวไหมนี่เราเนี่ย
เอามองหน้าอีก
โอ้ยคนมือเจ็บหลังไมโครยกไหม
เอ้ยงัดงัดยกสองคนก็ไหวแล้ว งัดขึ้นก่อน
นี่
งัดให้กาวมันนั่นก่อน
ง่ายแล้วงัดงัดก็ขึ้นได้หมด นั่นโอ้ย
อืม
อันนี้กระดิกก็ขึ้นแล้วก็เก่ง
<laughs> ก็เอานิ้วกระดิกไง
<laughs>
หนักมันไม่ใช่ไม่หนักมันหนัก
เอาก็หา
วางวางไหน
มันต้องเอา หาน็อตอะไรมายึดก่อนให้มันมีที่ยกไอ้น็อตนี่ไปไหนวะ อยู่นู่น
เดี๋ยวจะยืนเป็นกำลังใจให้
เอาไมโครยกก็ได้งั้นเอาไป หาที่ใส่เกาะตรงนี้ดิได้ไหม
อืมไม่ต้องถึงไมโครหรอกมาจะช่วย
วางกล้องสิเออยกยังไงล่ะมือเดียวอ่ะ
อืม stop สิ stop stop ปุ stop ปุก่อน
<laughs> อ่ะเปิดฝาเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไป อืม นะ
โอ้
โอ้โหเละเทะเลย กลับหัวไหม อยากแรงเลยเว้ย
ปล่อยเอา
เยอะ
สุดยอด จมหมดเลยอะ
หืม จมยัง
จมแล้วน้ำลงอย่างนี้ หมดเลย บ่าจม
เป็นกับปะเก็นใช่ป่ะ
บ่ามันจมแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
น้ำมันเข้า เห็นไหม
กินริมอ่ะ ตึงๆครับ
ก็ดูเอาว่า
ต้องตีใหม่เลยป่ะ
ก็ดูอย่างเดียวว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่
ตีเบาเอาใหม่หมดเลยใช่ไหม หรือว่าสั่งฝาสูบมาใหม่เลย
เฮ้ยสูบไปหมดเลยอ่ะ
ฮะ
มันไม่
ดูดิ
ไม่มีแรง
ห่างโบเบเลยนี่
ไหน
ห่างหมดเลยเนี่ย
นี่นะ
อืม
อืม
มันห่างโบเบเลย
แล้วมันก็
นี่มันหนานี่ไงเนี่ยเขม่านะ อันนี้อันนี้มาฝั่งนี้โบอันนี้ฝั่งนี้โบ
อืม ตอนนี้โบโบฝั่งโน้น
เออ
ก็มาเช้าตอนสตาร์ทเกือบจะไม่ติดต้องเหยียบคันเร่งโอ้
เช้านะ
ใช่ ประเก็นของอะไรวะ ไม่ออก เกนะ
ป๊อปหรือเปล่าป๊อปหรือเปล่า
ยี่ป๊อปเขาผลิตลูกยาง
ใช่ไหม
ผลิตประเก็นฝาสูบด้วยป๊อปอะ
มี
เหรอ
ดูไม่ได้ตาม
โอ้เอ็น พี อาร์
เนี่ยเอาเอายี่ห้ออะไรแน่เอายี่ห้ออะไรแน่
เอ็น พี เอ็น พี อาร์
<laughs> นะจะป๊อปหรือจะ เอ็น พี อาร์ เอ็น พี อาร์ อืมอืม เว้ย แหมเวลามันอยากออกออกง่ายๆ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ ถอดชุดคลัตช์ออก ถอดปั๊มออกไม่ได้เอาฝาไม่ได้เอาตัวอุดมา
ถอดไหม ถอดปั๊มไหม
ไม่เดี๋ยวถอดทีหลังก็ได้ปั๊ม
ถ้าถอดอะยากเลยนะถอดปั๊มอะ
ถอดอ่างถอดอ่างชักไส้ดูลูก
ถอดถ้าถอดถอดปั๊มอะเวลาเราตั้ง mark เนี่ยยากเลยนะ
แต่รอยแต่รอยมันก็ไม่มีรอยแหวนหักนะ
ไฟอะไรเงี้ย
แต่ลูกสูบมันมันเหมือนเนี่ยมันเหมือนเครื่องร้อนอ่ะ คล้ายๆเครื่องร้อนอ่ะลูกสูบ
อืม มันไหม้นะ
อืม เนี่ย เนี่ยมันห่างหมดเลยเนาะ ปากไอ้ควงนี่ลงได้เลย เนี่ย ลงได้เลย <laughs> เนี่ยบินไม่ไป แย่ลงได้เลย
มันห่างเพราะมันมันมันซุดตัวหรือเปล่ามันหักมัน
เนี่ย
ร้อนอ่ะ
นะ
แต่มันไม่มีรอย ปลอกสูบนี่สวยๆเลยนะนี่
อืม เนี่ย เอาต้องตั้งเครื่องขึ้นนะอาจารย์
กลับด้าน
ตั้งเครื่องขึ้น
ตั้งอย่างนี้นะ
ใช่ถอดเปิดอ่าง
เราจะตั้งฝั่งไหน
เนี่ยเอาหน้านี้ขึ้นเดี๋ยวโซ่คล้องแท่นเครื่อง
ตัวนี้ปิดเลยนะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้แดดร้อนมากเลย
อ่ะนี่ผมปิดคืนแล้ว
อ๋อ ปิดเครื่อง
แดดฮ้อนแดดฮ้อน มันฝนจะตกเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
แหมไปเรียกอีกคน
สวัสดีครับ
ไม่พูดไม่จาถึงไม่เจอ